รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผมให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ at w หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ code มาได้เลย at w หกสามห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ มาแล้วครับ XSR นะครับผมเห็นหากันมานานเลยนะฮะแล้วมาทั้งทีนะครับผมต้องเป็นรถกริปรถสวยรถใหม่ด้วยนะฮะคันนี้วิ่งแค่พันโลครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งพัน โลเท่านั้นปี สองพันสิบเก้า กุญแจแท้ครบ สอง ดอก มีสมุดรับประกันคุณภาพด้วยนะฮะนี่ฟิล์มบนหน้าจอนี้ยังไม่ได้ถูกลอกออกเลยด้วยซ้ำนะครับผมภาษียังไม่หมดนะฮะแปะกันโท่งๆแบบนี้เลยนะครับไม่ชอบเอาออกได้เลยนะฮะส่วนยางนะครับผมต้องบอกว่าน่าเสียดายตรงที่ยางหน้าหลังนะครับผมเจ้าของเดิมนะฮะจอดเอาไว้จนมันแห้งแตกนะครับผมก็เลยเบิกใหม่ยกเซตของใหม่มือหนึ่งนะครับแล้วเป็นลายเดิมโรงงานด้วยนะฮะใส่ไปให้นะครับคุณผู้ชมนี่ตรงนี้โอ้โห สามสี่พันนะจัดไปให้เลยนะครับผมเรียกว่าใหม่กันกริบเลยนะครับเบาะเนี่ยนะฮะลายเดิมปั๊มรีด Yamaha ยังอยู่นะครับผมสภาพสวยใสมีริ้วรอยจากหมาแทะนิดหน่อยนะครับเล็กๆน้อยๆประมาณนี้แค่นั้นนะครับผมผมถือว่าตรงนี้เป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับผมส่วนของโซ่สเตอร์นะครับผมก็ใหม่ตามสไตล์รถพันโลนะครับผมนี่ฮะยางนะครับแถบสียังอยู่เลยคือยังไม่ได้ขับบนถนนแม้แต่กิโลเดียวเลยนะครับผมอ่ะสภาพสวยงามรถทะเบียนกรุงเทพนะครับริ้วรอยจากการใช้งานมีน้อยมากๆนะครับจะเป็นรอยจอดมากกว่าเนี่ยมีขนแมวนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเดิมสวยสนิทดานจานดิสนะครับผมยังไม่สึกเลยนะฮะนี่นะฮะรูดๆได้เลยนะครับผมอ่ะพวกแบบว่าอ่าที่พักเท้านะครับอะไรพวกนี้สวยใสหมดเลยนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมฮะไม่มีรอยนะครับอ่าแข้งเครื่องสวยนะครับเดิมโรงงานประกงประเก็นสวยนะถ้อยเสียไม่มีการพ่นนะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือเดิมโรงงานมันจะออกเป็นแบบเทาด้านๆนิดหนึ่งนะครับผมมาดูจานบิสตรงนี้กันบ้างนะฮะเห็นไหมฮะเงาวับเลยสวยมากๆนะครับแล้วก็ร่องรอยจากการใช้งานเนี่ยนะฮะรอยขวางยังอยู่เลยเห็นไหมรอยขวางตามขอบยังอยู่เลยคุณผู้ชมรถพันโลแท้ทุกอย่างเดิมสนิทเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นรถสวยถังสวยเห็นไหมฮะอ่าแววดีสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวกไปถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้นะกุญแจแท้สองดอกเล่มพร้อมชุดโอนครบด้วยแล้วรถมือเดียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มีวาล์วแปรผัน วี วี เอ ให้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าตามพี่น้อง อาร์ สิบห้า Exciter เอ็ม ที สิบห้า กันไปด้วยนะฮะคือเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นย่านความเร็วกลางและความเร็วปลายเนี่ยเขาจะมี วี วี เอ เข้ามาช่วยด้วยแต่ว่ารถเนี่ยเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับผมไฟกลมหน้าปัดกลมแต่แฝงมาด้วยความโมเดิร์นนะคือเป็นอ่าจอ แอล ซี ดี นะครับผมเห็นไหมฮะนี่มีไฟบอกเกียร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็นี่ หนึ่ง พันห้าร้อยสามสิบแปด กิโลนะครับสามารถกดดูทริปหนึ่งทริปสองนะครับดูพวกเอเวอเรสต่างๆ สี่สิบแปด โลลิตรคุณผู้ชมประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะแล้วรองรับ อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอล์ด้วยนะครับผมใช้งานได้กว้างขวางหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับปุ่มมีสองข้างมีข้างนี้หนึ่งมีข้างนี้หนึ่งนะฮะจะกดย้อนไปจะกดย้อนมาแบบนี้ก็ได้นะครับเวลาสตาร์ทรถนะครับผมใช้สไลด์สตาร์ทตรงนี้นะฮะดันลงมาแค่นี้เลยครับเวลาปิดก็ ดันขึ้นไปเวลาเปิดนะครับก็ สะดวกสบายมากก็คือสามารถดับเครื่องได้จากตรง ประกับตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องมานั่งบิดกุญแจนะฮะแล้วเราค่อยบิดกุญแจมันจะกลายเป็นว่าล็อกสองชั้นเนี่ยปุ๊บแล้วเราก็บิดกุญแจปั๊บอีกชั้นหนึ่งนะครับผมนะก็ แล้วแต่ความถนัดของคนเรานะครับผมเดี๋ยวบิดให้ดูนะครับว่ามีควันขาวไหม นี่อ่าเครื่องดีถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วยคุณผู้ชมเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับมาดูไฟหน้ากันดีกว่านะฮะไฟหน้าเนี่ยเขาเป็น แอล อี ดี นะครับผมนี่เปิดสูงเปิดต่ำได้นะครับอ่าแล้วก็ปึ๊บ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 นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับผมด้านหน้าด้านหลังเช่นเดียวกันข้อดีคือเปลี่ยนง่าย service ง่ายราคาไม่แพงนะฮะหลักสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่ฮะไฟท้ายติดนะครับผมไฟเบรก ปึ๊บปึ๊บนี่ครบถ้วนนะครับผมใช้งานได้หมดนะมีไฟบอกเกียร์ทั้งด้านบนและตรงนี้นะครับผมอ่ะครบถ้วนขออนุญาตดับเครื่องปึ๊บเรียบร้อยนะครับก็ตำหนิน้อยนะครับถือว่ารถสวยใช้ได้ประมาณหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาประจำประจำรุ่นนิดหน่อยนะฮะอย่างเช่นกระจกนะครับผมกระจกเนี่ยขอบขอบมันชอบชอบขึ้นสีเขียวคือถ้าของแท้ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะแต่ถ้าคุณไปซื้อของเทียมหรือคุณไปซื้อกระจกแต่งเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานี้อันนี้คือเดิมโรงงานติดมานะครับผมแล้วก็มีแบบขี้กงขี้เกลือบ้างตามอายุตามวัยของเขาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่นอกนั้นสวยหมดเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยคุณดูดิฮะ mark เดิมเห็นไหมฮะเครื่องไม่มีขี้เกลือเลยนะครับผมสวยมากๆนะฮะอ่ะแล้วก็มีอ่านี่นะฮะพวกแบบพวกนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับก็จะมีแบบรอยหมาทงหมาแทะนิดหน่อยนะครับที่บ้านเลี้ยงน้องหมานะครับผมแต่สังเกตไหมฮะไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีแปะใดๆมาทั้งสิ้นนะครับพร้อมใช้งานในราคาที่ไม่แพงนะครับคุณผู้ชมตัวนี้มือหนึ่งตกอยู่ประมาณเกือบแสนนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเรียกว่าเป็นหลักหมื่นปลายๆนะแปดเก้าหมื่นประมาณนี้นะฮะแต่ตัวนี้เราขออนุญาตขายนะครับราคาไม่แพงเลยเพราะปกติมือสองเนี่ยสภาพกลางๆก็ ห้าหมื่น กลาง ห้าหมื่น ปลายแล้วตัวนี้ผมขายแค่เพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะเปลี่ยนยางให้ใหม่หน้าหลังแค่ยางอย่างเดียว สามสี่ พันไปแล้วนะฮะอ่าถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยรถพันโล book service มีครบกุญแจมีนะครับผมอ่าหมายถึงว่ามีสมุดรับประกันคุณภาพนะครับมีเล่มเขียวนะครับผมตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าจัดส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าจัดส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับห้าร้อยบาทนะฮะเรียกว่าส่งถึงหัวกระไดบ้านเลยนะครับค่าทางด่วนทางด่วนอะไรพวกนี้ค่าน้ำมันยังไม่พอเลยนะฮะแต่ WOLFPER Bike จัดให้คุณได้นะครับผมสบายใจหายห่วงกันไป นะครับผมอ่ะอันนี้บริการแรกบริการที่ สอง ตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับเราเปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยตั้งโซ่หยอดน้ำมันโซ่ให้เรียบร้อยคุณผู้ชมแกะห่อพร้อมใช้งานได้เลยทันทีที่รับไปนะฮะอันนี้คือบริการที่ สอง บริการที่ สาม เรารับประกันเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง WOLFPER Bike เองเลยนะครับผมให้อีกหนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย XSR คันนี้สีเทาสวยด้วยนะคุณผู้ชม ถ้าคุณอยากได้เป็นสีใหม่ คุณแค่เปลี่ยนเบาะเป็นสีดำจะได้เป็นตัวสีปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมแต่ว่าผมว่าตัวนี้สวยกว่านะฮะเบาะน้ำตาลมันดูคลาสสิกมองได้ไม่เบื่อนะครับมองได้นานๆแล้วสีเทาเนี่ยเป็นสีที่หายากแล้วคนหากันเยอะมากๆนะครับยิ่งกว่าสีดำยิ่งกว่าสีแดงขาวอีกนะฮะเป็นสีที่ขายดีที่สุดของผมเลยนะครับสีเทานะอ่ะต้องบอกเลยห้ามพลาดรถพันโลช้าอดแน่นอนครับโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ใครจะขายจะ turn นะครับเราให้ราคาสูงรับรับรถถึงที่รับซื้อถึงที่นะครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะสู่ไหโกรกเราก็ไปนะครับผมให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับแล้วส่งรูปรอบคันมาให้เราประเมินราคาให้นะครับไปเดี๋ยวไปชม ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อีกคันกันดีกว่านะครับสวัสดีครับมาอีกแล้วนะฮะกับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผมคันนี้เป็นรถ demo นะฮะเป็นรถที่จอดอยู่ในศูนย์นะครับผมอ่ามีคนมาลองขี่ลองคล่อมเล็กๆน้อยๆนะครับผมมันก็เลยวิ่งอยู่แค่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะฮะและหลังจากนั้นก็จอดโกดังยาวเลยนะครับผมจะสังเกตได้ว่าเนี่ยฮะพวกรอยตรงนี้ไม่มีเลยนะครับเห็นไหมฮะรอยพวกนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็แผงคอเขาจะสวยนะฮะมีสติกเกอร์มอกมาด้วยนะครับผมนะตัวนี้นะแต่ว่าพอไปจอดในโกดังเนี่ยก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะครับขี้กงขี้เกลือบ้างเล็กน้อยแต่ดูดิฮะล้างมาเรียบร้อยแล้วใสเลยเห็นไหมครับผมอ่ะสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับไปลอกกันออกนะอ่ะแล้วก็โซ่สเตอร์ยังสวยอยู่นะครับผมพร้อมใช้งานนะฮะอ่ะคันนี้นะครับผมยางหน้าหลังเดิมโรงงานแถบสียังอยู่แม้กระทั่งคีบกลางยางเห็นไหมฮะคีบกลางนี่ยังอยู่เลยเห็นไหมครับเป็นแนวยาวเลยนะฮะมาดูตรงถึงดิสเบรกกันบ้างนะครับผมตัวนี้ได้ Nissin สอง pot นะครับเบรกเอาอยู่แน่นอน mark เดิมยังคงอยู่ไม่เคยถอดนะครับและรอยตามขวางเห็นไหมฮะเดี๋ยวสะท้อนให้ดูเห็นไหมเนี่ยเป็นรอยเป็นริ้วริ้วไปทางเนี้ยเนี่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 ยเต็มเลยเห็นไหมครับรอยตามขวางยังอยู่เยอะเลยนะครับผมอ่าหม้อน้ำนะครับไม่ได้ไปวิ่งซิ่งที่ไหนไกลนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังสวยเดิมอยู่นะครับผมมีท่อไอเสียเนี่ยแหละฮะผม coating กันสนิมทนความร้อนให้เพราะว่าเริ่มขึ้นเป็นจุดนะครับจอดในแบบว่าโกดงโกดังอะไรพวกนี้นะฮะพอมันเจอความชื้นนิดนึงนะฮะมันก็ขึ้นจุดได้ผมก็พ่นไปให้ใหม่จะได้ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับอ่ะส่วนด้านหลังสวิงอาร์มสวยเลยเห็นไหมครับไอ้มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างตามการเข็นบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะอ่าไม่ว่ากันนะครับผมตรงนี้นะฮะยางเดิมครีบอยู่นะครับผมนี่ดิสเบรกหลังเห็นไหมฮะสันดิสเบรกยังใสขนาดนี้เลยนะครับ port Nissin ขนาดใหญ่หนึ่ง port นะครับแล้วก็นี่ฮะดิสเบรกไม่สึกเลยคุณผู้ชมสวยมากๆนะครับผมคันนี้นะอ่ะเรียกว่าคันนี้เลนส์สวยเดิมแล้วใครที่ชอบโทนสีดำนะเอาไปจัดตรงทรงเครื่องนะเรียกว่า คุ้มค่าครับคุณผู้ชมแล้วราคาถูกด้วยราคาดีด้วย ผมจะบอกให้คันนี้เดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่นถูกกว่า เอ็ม ที สิบห้า อีกนะคุณผู้ชม แต่ความนิยมเนี่ยตัวนี้นะต้องบอกได้เลยว่าเป็นไฟกลมที่นิยมมากกว่านะครับผมนี่ไฟหน้าเขาจะเป็น แอล อี ดี คือตัวนี้เป็น Full แอล อี ดี แล้วล่ะคือทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดรวมกระทั่งไฟท้ายด้วยนะครับผมคันนี้มีจุดพิจารณาอยู่ สอง อย่างคือ หนึ่ง มันเก็บนานนะครับพวกกุญแจกับ book service เนี่ยหายแล้วนะครับแต่รถเป็นรถ demo จริงนะครับเพราะว่าชื่อในเล่มเนี่ยเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับแล้วก็เป็นของบริษัทยานยนต์นะครับผมโอนได้ปกติหมดนะฮะมีหนังสือรับรองมีหนังสือมอบอำนาจมาหมดก็คือจากบริษัทจะเป็นชื่อคุณเลยนะครับถ้าเอาตามเป็นจริงเนี่ยชื่อบุคคลก็จะเป็นชื่อคุณเป็นชื่อแรกเลยด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเขาเบิกมาจอดโชว์ที่โชว์รูมเนี่ยเขาก็ต้องใส่ชื่อบริษัทไว้ก่อนเป็นอันดับแรกถูกไหมครับอ่ะนั่นแหละฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างเราจะวนไปจับถ้อยเสียให้ดูก่อนนะครับนี่จับตรงนี้เป็นโลหะให้นะมาเครื่องเย็นๆนะครับผมมาสตาร์ทกันดีกว่าถามว่าขนมงขนแมวมีไหมมีบ้างนะครับตามการใช้งานนะเป็นธรรมดามาสตาร์ทให้ดู นี่ชึ่งเดียวติดบึ้มเดียวติดเลยนะครับตัวนี้มีไฟ shifter อยู่ตรงนี้ด้วยอีกต่างหากนะฮะเวลาขับขี่ไปบนท้องถนนเนี่ยพอรอบมันถึงรอบที่แบบว่าเราจะเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วนะ นี่ไฟ shifter มันจะติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมฮะอ่ะมาดูกันมีควันขาวไหม ควันขาวไม่มีนะแล้วบิดเป็นมานะคุณผู้ชมดูดูรอบนะดูรอบที่หน้าจอ เห็นไหมฮะบิดมาบิดมาคือเรือลิ้นเร่งหัวฉีดอะไรพวกนี้เขาสมบูรณ์ไงฮะแล้วก็โช้คหน้าเขานะฮะจะให้ระบบโชว่ามาเลยตั้งแต่กำเนิดนะครับตัวนี้สามารถกดไฟ trigger ได้ด้วยนะครับเป็นยังไงไฟ trigger แบบนี้ครับผมขอไฟนี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับผมนี่แบบนี้นะครับเปิดค้างก็ได้นะอ่ะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมติดครบหมดนะครับด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็ไฟท้ายนะครับไฟเบรกทำงานครบหมดนะครับมีไฟบอกเกียร์อยู่ด้านหน้านะฮะนี่ฮะ N แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะมากดที่หน้าปัดหน้าจอกันบ้างนะครับสามารถกดดู Trip A Trip B นะฮะอ่าแล้วก็ Total ประมาณนี้เลยนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องปุ๊บด้วยสวิตช์ off run จบนะครับคันนี้ราคาพิเศษกันไปนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถมือเดียวนะครับผมเป็นรถ demo นะฮะตัวนี้ขออนุญาตขายราคาแค่เพียง สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอรถแปดร้อยโล สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผมค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะฮะอ่ะแล้วก็มีบริการนอกจากบริการจัดส่งแล้วเนี่ยเรายังมีรับประกันหลังการขายรับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับและอีกบริการหนึ่งคือตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เราเช็คให้หมดนะครับผมตรวจเช็คแล้วไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับฟรีนะครับแล้วก็หยอดโซ่ตั้งโซ่ในรถโซ่ให้ด้วยนะฮะอย่างคันนี้เช่นเดียวกันนะครับเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะฮะอ่าแล้วก็อ๋อคันนี้ผมมีเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะครับเพราะมันจอดนานนะเปลี่ยนแบตเตอรี่ปุ๊บชาร์จสตาร์ททีเดียวติดชึ่งติดชึ่งเราไม่มีการชาร์จนะเราเปลี่ยนลูกใหม่นะครับเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงกันไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะคันนี้แบตใหม่รถใหม่วิ่งน้อยนะครับในราคาที่เรียกว่าถูกไปแบบเกินครึ่งอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามือหนึ่งตัวนี้แสนทอนสองร้อย เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท แต่ว่าเราขายแค่เพียง สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วยังรวมส่งให้อีกต่างหากบอกได้เลยครับว่าคันนี้สายไหมแน่นอนนะฮะจองก่อนได้ก่อนบางที ห้า นาที สิบ นาทีมันไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครหารถเอาไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับคุณผู้ชมครับกับรถ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้นะครับผม แปดร้อย โลเท่านั้นนะฮะเล่มพร้อมชุดโอนครบกันไปเลยนะครับผมนะรวมส่งให้ฟรีแล้วนะอยุธยาปทุมธานีอะไรพวกนี้ฟรีหมดนะครับใครที่อยากจะขายอยากจะ turn แล้วได้ราคาสูงๆนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะฮะหรือว่าจะ add ไลน์มาได้ที่ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า แอท ไซน์ หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัว หก สาม ห้า นะครับผมอ่า add มาได้เลยนะฮะเราให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับผมรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและไปทั่วประเทศไทยสุไหงโกลกเราก็ไปนะครับโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมกับช่อง YouTube WOLFPER Bike มอเตอร์ไซค์มือสองสภาพสวยครับ